เช้านี้ที่ตลาดนัดบ้านหนองผือ อำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี ผักคะน้าเนี่ยมัดเท่าใดคือใหญ่งามแท้
คะน้า 10 บาท
ป๊าด พี่น้อง
คะน้าหวาน 10 บาทค่ะ
5 บาท 10 บาท
จ้า
ป๊าด ผักงาม
มาเยี่ยมมาค่ะ ถุงละ 20 บาทค่ะ มะเขือเทศราชินี
มะเขือเทศตำส้มเนาะ
มะเขือเทศราชินี
ราชินี แบบตำบักหุ่งบ่เนาะนี่
นี่ค่ะ ตำบักหุ่ง อันนั้นใส่ยำ
ใส่ยำบ่ โอ้ กินซื่อๆบ่ตัวนี้
แจ่ว
โอ้ มะเขือเทศราชินี ตัวนั้นใส่ตำบักหุ่ง มะเขือส้ม งามๆครับ ผักปลูกเอง สวนบ้านๆ เก็บมาขายกันครับ มาแต่หินขัน
จ้า
ปลูกแบบบ้านๆเฮาเลย โอ้ ผมซ่อนผักดีครับผม
ของใดนี่
ยังใหม่อยู่ในกะละมัง คันได้ออกว่าง
เออ ยังใหม่ๆเลย เก่าก็มาใหม่ๆเลย
เข้ามาใหม่ๆ กองเท่าไหร่ กองละ 10 บ่ โอ้ ปลาอันนี้ ปลาอีกำนี่นี่ นี่ๆๆ
นึกว่ามันปลาเพี้ย
บ่ ปลากำ
ปลาอีกำ ปลาอีกำ ไข่มดแดงเราก็เหลือสองหมก
ไข่มดแดง หมกจักบาทล่ะ
ปีใหม่เลยครับ
หมกจักบาท ไข่มดแดง
ปลาเรือเราก็
หอยขัว
ไปส่งของเขา
กองจักบาทหมกหอยเจ้า
กองละ 50
กองละ 50 อันนี้เด้
อันนี้ก็ 50
50 คือกันเนาะ โอ้ อย่างละ 50 ไข่มดแดงหอยขัวครับพี่น้อง ขัวใหม่ๆเลย
โล 2 โล
กะหล่ำหัวละ 20 บาท
พอเราเก็บมาใหม่ๆเลยครับ 20 บาท 30 บาท
ตัวนี้ 30 บาท กะหล่ำสวน เก็บใหม่ๆเลยครับ
ผักกะหล่ำข้าวโพดเนาะ
ครับ ยามนี้ยามผัก ปลูกเองขายเอง ผักสวนบ้านๆครับ
กล้วยเด้อจ้า มะกล้วยเด้อ สามเจ้าเด้อนี่เด้อ
ผักกะเดา ถั่วสาลี โอ้ เบี้ยแนวปลูกผักตัวในเบี้ยผัก
ว่าแม่นเจ้าของบ่ ว่าแม่นผู้ขายเอาโลด บ่กล้วยขาย
คักเนาะ ผักป๊อกอยู่กล้วย
กล้วยสามเจ้าจ้า
10 ก็มีตามลำดับ ตามขนาดหัว
เนาะ บรอกโคลี กะหล่ำดอก มีแต่หัวใหญ่ๆเนาะ
เจ้าของไว้เท่านี้แหละ
เออบ้านย่าเอาอยู่บ่เนาะ เอาถามยาย ถามยาย โอ้ยาอันนึง ไปบ้านยายอันนึง
อืม
บรอกโคลี50 ค่ะ
ย่าสิเอาอยู่
หัวใหญ่ๆหัวจักบาทแม่
50 40 30 20 ค่ะ
โอ้ยหัวบักใหญ่50บาท
กองละ50
50
50บาท 40บาท 30บาทพู้น
เหลือเท่านี้เด้อ
ผักสวนปลูกเองขายเอง
ปลูกเองขายเองค่ะ
ผักบ้านๆนะ
ปีนี้แฮ่งคักว่ะ
มันอากาศหนาวเด้
อากาศดีแล้วปลูกผักได้งามเนาะ
เอากองหนึงบ่
ถ้าบ่ซับก็โทรหาอากู
เดี๋ยวยายก็มาก่อนเดี๋ยว เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
จ้า ดอกกะหล่ำไหม อืมมา
ปลาหยังนี่แม่ คือหางแดงๆ เขาเอิ้นป
แล้วเขาเอิ่น
ลาขาว
ตัวนี้ ปลาจีก
อืม อันนี้หยังหมาก กอก <laughs> อิหยังนี่ว่าสิเอ่ยชื่อกัน ผักอีหุ่มโอ๊ยผมคิดถึงนะ ประสาทบ่รับเลยโอ้ผักอีหุ่ม
9 บาทเด้อครับ
อันนี้ก็หนังอันนั้นเนาะหนังงัวเนาะ
มีเบิดเทิงหูเทิงหาง
อืมทั้งงัวทั้งหูทั้งหาง
เทิงหนัง มาเบิ่งปลาขาวแล้ว
จานจักบาทล่ะแม่
จานละ20
จานละ20
เอาไปปิ้งแม่
เอาให้แหน่เอาให้แหน่จานหนึ่ง
ไปปิ้งเอาไปปิ้งเอา
อืมจานหนึ่งจานหนึ่ง
ปิ้งปลาขาวปิ้งปลา
ปลาขาวจานละ20บาทครับ20บาท จานละ20บาทปลาขาว นี่อย่าเว้านก ไก่น้อย อันนี้ปลาเอือบ ปลาเอือบปลาร้า หนังเข้มผักนางอ่างหญ้าหมักถั่วนี่เด้ เจ้าอยากได้อิหยังนี่ผักบัวนี่
เป็นกำก็มีเป็นแผงก็มี ปูนา หนังเค็มก็มีเห็นบ่นี่เอาไปจี้นี่ โอ้ยบักเขือเทศ
กะหล่ำหัวใหญ่ๆค่ะซื้อซอยแหน่กะหล่ำบ้านเราเด้
กะหล่ำบ้านเราหัวจักบาทล่ะหัวบักใหญ่นี่
40 บาทก็ขาย
40 บาท
แม่น
ป๊าด
หากินตัวมื้อแหน่พ่อ ตัวมื้อแหน่
สลัดแก้วก็มัดละ10บ่
แม่นจ้ะ
ป๊าดอันนี้ผักบัว10บาท อ้ายพู้นน่ะมีแต่ผักปลูกเองเด้อพี่น้อง ผักปลูกเองขายเอง ดอกกะหล่ำนี่ก็สิแม่น30เนาะ
จ้า
แม่นบ่
30กับ20 บาท
นั่น30กับ20บาท
ซื้อซอยได้เตี้ยพ่อ
พริกก็งามงามเด้อปลูกเองติเนาะนี่เนาะ ป๊าดผักปลูกเองขายเองผักสวนบ้านๆเราครับ อากาศร้อนหนาวแล้วมานั่งขายนี่ ตลาดนัดบ้านหนองผือครับ ผักโหมเด้เนาะนี่เนาะ ผักโขมบ่หรือผักอิหยังนี่ ผักขม โอ้
ดูได้อยู่บ่
อ้าว จักบาท
เงิน9 บาท อามาหนึ่ง ใส่หนึ่งบาท
อืม
กินคู่วันพุธ
เพิ่นผู้เฒ่าอุ้ยแขวมีให้ก็ได้
เออ <chuckles>
จำนี่ก็สุดยอด
อืม
กินผัก
โอ้ปลาอิหยังแนวนี้ ฮะ ปลาหยังเนี่ย ปลานิลบ่
แม่น
ปลานิลเพิ่นแผ่ตัดหัว อ๋อ ปลาโอ้เดี๋ยวนี้ปลาหยังปลากด แม่นบ่ปลากดบ่แนวนี้ ปลากดป๊าด อือนี่ปลาอิหยังท้องปุ้งๆนี่ ป๊าดเจ้าของไปไสบุล่ะ บ่เห็นเจ้าของจ้ะบ่ได้ถามว่าปลาหยัง
เนาะผมว่ามันงามดีนะครับ
โอ้นี่เด้เจ้าของเพิ่นอือ
อันถ้าไม่อ่อนมันเฮาก็เอาไปต้มกินกับป่นมันหยังได้บ่
โลละ100ตัวนี้ก็100รวมกันได้จ้ะ
โอ้
อันนี้ปลาบึกเหลือเท่านี้แล้ว150เลย
โลละ 100
อันนี้ปลาอะไร
อันนี้ปลากระแยงอันนี้ปลากด
เออปลากระแยงอันท้องปุ้งๆปลาหยังแนวนี้
ปลาเอ ปลาปึ้ง
ปลาปึ่ง
จ้าปลาเทโพอันภาคกลางเพิ่นเอิ้น
โอ้ปลาเทโพปลาปึ่งได้ยินแต่ชื่อ
แม่นแม่นแซ่บ
อ๋อปลาปึ่ง
ร่วมกันได้ ขีดละ10 บาทจ้ะ
อันนี้ปลาอะไรอ่ะ
ปลาไอ้พวกปลาขาวปลาสร้อยปลาสาเฮาเนี่ยจ้ะ
ก้างหลายบ่
อันมันตัวหน่อยมันก็ก้างหน่อยมันก็พออันมันก็นั่น ว่ากลางอันนั้นอยู่
โอ้โห
หมากตำเต้า
อันนั้นมันอีหยังน่ะคือแปลกอีกละบาดนี้
น้ำเต้าแห้งบ่นี่น้ำเต้าน้อยโอ้งามๆ
ดอกมันน่ะ
ขบวนมันคือใหญ่แท้
นั่นอิหยังซั้นน่ะเป็นท่อนๆน่ะ
รับปลาบุกค่ะ
ลำอีบุก
เฮ็ดอีหยังครับ
เพิ่นสิไปเผาเผาแล้วอ้อมใส่หอยแซ่บ
โอ้
เพิ่นผู้เฮ็ดกินเป็นน่ะนะ
ลำ
เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะครับ
ลำอีบุก
เพิ่นเฮ็ดกินเป็น เคยกินอยู่แต่ว่าเฮ็ดบ่เป็นบ่เคยเฮ็ด
ลำกับบุก
มันคือเป็นจั่งซี้
ข้างบนมันจะเป็นดอก
โอ้หม้องลำดอกมันก้านดอกมัน โอ
เอาไป้เผาแล้วก็เฮ็ดหยังจังได
แม่พักกระแยงขายจังได
ไปเผาแล้วอ่อมใส่หอยว่าซั้น
กำละ5 3กำ10
ลำกับบุก เอาไปเผาแล้วใส่แกงหน่อไม้เนาะ
กระแยงใหม่ๆนี่ กระแยงใหม่โลเท่าไหร่ครับ
ลำเอ้ยขายกวางเท่าไหร่ครับลำกับปุก
ลำมีเศร้ากับ50จ้าตู้ใส่กัน
9 บาทกับ50
เศร้ากับ50 บาท
อืม
แม่นอีหยัง
ผมเอาไปกินได้
เขา
อันเพิ่นจะว่าอันค่อยกระปุกน่ะบ่
แม่นแม่น
ฮึ
เผาแล้วก็ออมขึ้นนมใหม่แล้วว่าล่ำ
อืม
กองละ20
ผักกะแยงจักบาทน่ะ โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นดอก
เนาะ
เคยกินจักเทื่อ
เอาไปเผาแล้วออมใส่บักหอยซั้น ก้านดอก
อิหยังมันคือมีอ่ะ
ก้านดอกอีบุก
ล่ำกระปุกล่ำบักใหญ่หนึ่งเนาะ
อืม สิแม่นเพิ่นปลูกแน่เนาะนี่เนาะ
กองละ 50
สามกองเท่าใดเนี่ย
ลำอีปุกบักใหญ่เอาไปออมใส่หอย
เอาไปแฝนได้บ่ เอาไปแฝนได้บ่เหรอ เห็นเขาจะเอาไป
เอาไปหอยไปหอยไว้
หอย ฮะ
ไปหอยไว้ก็แห้ง
แม่นบ่
ไปหอยไว้ก็เจ้าจะหามตากแดดเด้อ
บ่ให้ตากแม่นบ่
ถ้าตากแดดมันสิบ่เขียว
มันน่ะ มันดำบ่
อืม
เขียวมันบ่เขียวแม่คันมาตากคันตากแดด
โอ้เอาให้แน่กองหนึ่ง
ถ้าตาก
เอาไปล่ะ เอาไปออมใส่หอยเนาะพ่อเนาะ อืมลำอีปุก
หันคือจังบ่ทันมีคนเลย
ลำก้านดอกอีบุก
คนคือหลายครับผม
เราเคยกินเราก็ซื้อนะเราบ่รู้เพิ่งเคยเห็นนะครับ
หลานเจ้าแม่หนูจะไปเดินแล้ว
เออไปสิล่ะไปสิล่ะแม่สิออกไปทางผูไป
หมากกะทันสามรส พู้นน่ะผักกะจ้อน
ไปเดินลูก
ไป
มือเหลว
<chuckles>
หันคือจังบ่ทันมีคน
เออสิ
งูกินเครื่องเต็มเลย
ว้ายคนก็มาโลดเว้ยเออมันยังเช้าอยู่ พู้น อันส้มผักเสี้ยน โอ้มาเป็นรถเลย มะเขือส้ม
10 บาท10 บาท งานดูปลาน่ารัก คนดีที่เด็ดบ่ นี่ เฮ้มามือ ทางผิดสิล่ะ
เท่าไหร่นะ บริการคั่วให้พร้อมเลย
เอาปลานิ่ม เอาสอง
ปลานิลอ้วนๆเนาะ
โล
กิโลละ100บาท
นี่เลย190ครับ
สองตัว190บาท กิโลละ100ปลานิล หยังเขียดเนาะเขียดอีโม่
แม่เขียดโม่ถุงเท่าไหร่ครับ
เอามีหอยบาท
50 เด้อครับ
เขียดโม่ถุงละ50กะปูนาก็มี
ตัวใหญ่ 100 เขียดทราย
เกียดก็มี
กะปูนาถุงละ 20บาทเขียดน้อยก็ถุงละ50
ปูนา พูด ปิ้งเขียดแล้วก็มีพร้อมปิ้งเขียดแล้วจักบาทนะครับ ครับไม่ละ 20 บาทนะครับ
นะไม้ละ20 บาท
เขียดแห้งก็มีปลารสแห้ง
ปิ้งเขียดไม้ละ20บาท
ผักงามงาม
ผักงามๆ
หึ
มันงามเด้
อืม
กรอบ
อันละ25
หมากถั่วก็มี
นี่เสียว
กล้วยก็งาม
ไปโหลดไปอีนาง
สวัสดีปีใหม่พี่น้องนะครับ จากตลาดนัดพ่อค้าแม่ขายนะครับ ผู้มาจับจ่ายใช้สอยนะครับ
โอ้ย มีจักบาท
ในตลาดนัดวันพุธนะพี่น้องนะครับ นาฬิกาตกลงเลยพ้อกันอีกเก่านะครับ พุธนี้ก็เป็นพุธที่ 1 นะครับ 1 มกราคม 2
สาหร่ายอีสาน เทางามๆ เทาไหม กองจักบาทนะเนาะ กองละ 20 บาท เทางามๆเลย
ก็มาใหม่ๆ เขาก็ว่าง
มือสร้างพี่น้อง พวกสายไฟ
โอ้ บักม่วง อันหมากหยังเอิ้นหยัง หมากน้ำ หมากน้ำก็เอิ้นแม่นบักโตนอยู่บ่ บ่แม่นเนาะ
ย่างตามกระแสเสียงเลยพี่น้องนะครับเนาะ
หมากม่วง
เอาไปถามเอาจักหน่อยพี่น้อง
โอ้ย หน่อไม้ส้มกระปุกละ 10 บาทบ่ 10 โอ้ 15 เพิ่นเขียนราคาไว้อยู่พี่น้อง
ขยายเป็นสายตา
อันนี้ก็ผักปลูกเองขายเองเนาะ ผักสวนบ้านๆเฮาเนาะแม่เนาะ
ถอดออกจากซองลอง
มัดละ 10 บาท 20 บาทครับ
ขยายเป็นสายตาลง